นประจำปี 2568 วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประจำปี 2568 ทั้งในระดับประเทศและระดับภาคที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่รวม 7 ประเภทเพื่อพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงลดการใช้สารเคมีสร้างความเข้าใจในการเกื้อกูลกันภายในชุมชน พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมนิทรรศการรากแห่งความพอเพียงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลอาทิเครื่องผลิตปุ๋ยโบกาชิจากวัสดุชีวภาพจากธรรมชาติระบบกึ่งอัตโนมัติงานวิจัยผลของการเสริมสร้างสารสกัด หยาบฝักคูณและสารสกัดหยาบจากลูกยอในอาหารต่อการเจริญเติบโตและอัตราการรอดตายของปลาสลิด การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนจากเครือข่ายสอส.ชุมชนชีววิถีชุมชนรอบพื้นที่กฟผ.และเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติงานมีถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้ คณะบุคคลและประชาชนจากภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศและช่างฝีมือจากสถาบันสิริกิติ์ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลประชาชนจากภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศพร้อมใจไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างไม่ขาดสาย รวมทั้งมีช่างฝีมือจากสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพประกอบด้วยช่างฝีมือแผนกถมทองแผนกคร่ำแผนกเครื่องเงินเครื่องทองแผนกลงยาสีแผนกปักผ้าแผนกดอกไม้ประดิษฐ์เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่มีแนวพระราชดำริให้ฝึกอบรมงานช่างฝีมือให้แก่ราษฎรทำให้มีรายได้เพิ่มจากงานหัตถศิลป์ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมงานช่างศิลป์โบราณให้คงอยู่สืบไป ช่างฝีมือเหล่านี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ฝึกฝนงานศิลปะแขนงต่างๆปัจจุบันมีผลงานจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้มีคณะบุคคลที่ไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ เช่นนักเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วงามจังหวัดอุทัยธานี สมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร และกลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์ ทางนี้สำนักพระราชวังได้แจ้งการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา จุดคัดกรองปิดดำเนินการเวลา 13 นาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2568 และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา วันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนา ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม 2568 จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ
ช่วงดาวเด่นซีเกมวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้อง